กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมมาอยู่ผม Wonder Eternal World นะฮะก็ได้ลองเล่นลอง test ดูแล้วนะว่าโปรแกรมจำลองอะไรเล่นได้ครับ LD Player นะฮะรอมันโหลดสักหน่อยนะฮะก็จะเล่นได้ปกติเลยนะฮะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสดปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Overtopup นะฮะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกมอะไร store ไทยใหญ่มีหมดไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact อ่า Honkai Star Rail นะฮะ อาร์ วี นะฮะ Free Fire มีหมดนะฮะแล้วก็ Black Clover แพ็คหลักของเราเนี่ยรับเติมทุกแพ็คเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอด Facebook เว็บไซต์นะฮะตามนี้เลยนะฮะแล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกท่านที่ร่วมเติมกับร้านเรามาอย่างอ่าอย่างยาวนานด้วยนะฮะสำหรับเกมนี้แล้วก็เกมนี้ยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกแล้วก็มีโปรโมชั่นขั้นต่ำนะฮะอ่าเติมเอ่อสองร้อยบาทขึ้นไปนะฮะลุ้นรับอ่ารางวัลใหญ่นะส่งท้ายปีนะฮะก็ดูรายละเอียดได้คลิปได้เลยนะฮะจะมีรายละเอียดร่วมสนุกกิจกรรมยังไงนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวต้นปลอดภัยต้อง Overtopup นะฮะไปลุยไม่รู้จะเล่นได้ปะนะแต่ที่ที่รู้ว่าโหลดได้แน่นอนนะฮะก็มันมีเล่นใน พี ซี โดยตรงด้วยนะครับผมอ่าได้ครับผมลงชื่อเขาใช้ด้วยผู้เยี่ยมชมเนี่ยเรียบร้อยเฮ้ยตอนแรกผมนึกว่ามันจะบล็อกโปรแกรมจำลองเนี่ยพยายามพยายามเข้าเข้าไม่ได้เนี่ยหรือว่าใครจะต่อ วี พี เอ็น ก็ได้นะแต่ว่าอันนี้ เอ พี เค เนาะอันนี้ผมก็โหลด เอ พี เค แต่ว่า กราฟิกมันหนักไงภาพมันสวยไงก็อ่า LD Player เล่นได้นะที่ผมใช้อยู่ LD Player เดี๋ยวนะมันยังโหลดอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ <laughs> มันเหมือนค้างๆนะช่วงโหลดมันจะค้างๆหน่อยนะปล่อยมันทิ้งไว้แล้วก็มีเล่นใน พี ซี ด้วยนะครับเอ๊สงสัยจะได้เล่นไหมเนี่ย <laughs> เนี่ยมันจะค้างอย่างเงี้ยถ้าอยากเล่นลื่นๆเลยก็โหลด พี ซี เลยครับง่ายๆมันจะมีเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ พี ซี ไว้ให้นะเพราะว่าถ้าโปรแกรมลองผมอยากลองให้กับคนที่เขาไม่อยากโหลด พี ซี ไงอยากโหลดในเล่นใน LD Player ง่ายๆอะไรเงี้ยเนี่ยมันก็ได้อยู่นะแต่มันก็ต้องแลกในความโหลดช้าของมันนะชิปไฮ <laughs> Unreal Engine โฟร์ ก็ได้นะได้อยู่ครับแต่ต้องใช้เวลาโหลดฉากนานสมควรหน่อย นี่จอยตก ก็เล่นได้เหมือน พี ซี เหมือนในมือถือเหมือนกัน แต่โปรแกรมอื่นผมลองแล้วไม่ได้นะ ผมว่า LD Player มันมันได้นะ เดี๋ยวจังหวะโหลดมันนานหน่อย เดี๋ยวเข้าแน่ครับ store ไทยมีแน่ภาษาไทย เอานะฮะใส่หน้ากากเข้าไปในโลกแห่ง เกมเมอร์เนี่ยนี่นะ มีหลายโหมดมากครับไอไอเกมเนี้ยนะ มี Guild Wars ด้วยมี Battle สี่ วี สี่ มีโอหลายอย่างนะ กราฟิกหนักเอาเอาเรื่องนะสี่สี่จิกกว่าเลยเนี่ย ไป dungeon ดีกว่าเรา นี่น้องสกาเลตนะปืนคู่มีมีตัวให้เลือกเยอะอยู่นะ รอมันโหลดสักครู่เลยนะฮะ ก็ต้องยอมแลกนะถ้าเล่นในโปรแกรมจำลองก็อย่างนี้แหละนะฮะ ถ้าเล่นในเอ่อ พี ซี เลยมันก็จะลื่นเลยนะภาพสวยมาก รอนะครับผม อ้าวเล่นได้จริงนะเข้ามาถึงนี่แล้ว เหมือนในมือถือครับเข้ามาถึงนี่ได้นะ ทำไมภาพมันสลัวสลัว เดี๋ยวนะผมลองปรับ ปุ่มก่อนนะครับผม ภาพมันสลัวสลัวแปลกๆ เฮ้ย ทำไมภาพมันแปลกๆวะ <laughs> ก็ทางที่ดีก็ เล่นใน พี ซี เลยนะฮะทิ้งลิงก์ไว้ด้วย ก็จะโหลดเยอะกว่าในนี้หน่อยแต่ถ้า โปรแกรมจะลองแนะนำ LD Player ก็รอให้มันเสถียรสักหน่อยนะทุกอย่างมันก็จะดีขึ้น เนี่ยก็สอนนะตามนี้ โอ้มันก็สวยนะภาพแต่มัน มันนงนวงแปลกๆ <laughs> เนี่ยก็ลอยขึ้นมาอยู่บนนี้ เมื่อวานผมลงลิงก์ไว้ไม่ได้เล่นนะไม่ได้เข้าเกมไม่ได้ไม่รู้เป็นไร วันนี้เข้าได้ปกติเลย อันนี้ dungeon นะเออ เราจะมีมินิกงมินิเกมอีกนะเยอะ นี่ก็เข้า gameplay มาให้ดูเลยนะ แบบเล่นโปรแกรม LD Player ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มีท่าไม่ตายด้วย ให้ไปไหนวะ อ่า ไม่รู้ให้ใส่อะไรนะเนี่ย แล้วก็เหยียบอันนี้ เปิดกล่อง มันก็จะมีมินิเกมหลากหลาย หมดเยอะแยะไปหมดอะไรเงี้ย เราเลือกเล่น มี Guild War ด้วยนะ ไม่ต้องปรับภาพสุดก็ได้นะ เอาแบบพอดีพอดี นี่ฟันกล่องไปเอาของได้นะฮะ อันนี้อะไรวะ อ๋อ นี่ถ้าไม่ตาย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> กระโดดก่อนนะฮะ เนี่ยมี skill สาม skill นะครับผม โอ้ภาพมันสวยดีว่ะ อ๋อนี่ฟันได้ด้วยนะ ไอ้ที่ขวางทางเราเป็นกล่องเป็นต้นไม้นะฟันได้ ไม่มีอะไรละ น่าจะรับของตรงนี้นะ อ่า แล้วก็กดตรงชิปตรงนี้ อ่า รับของไปง่ายๆเลยครับ ก็งานภาพสวยไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารเกมใหม่ๆก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจะไม่พลาดเกมใหม่ๆที่ช่องเราลงนะครับ ไม่รู้ให้ซื้ออะไรนะ นี่ ก็กดตรงนี้นะฮะสำรวจ อันนี้น่าจะเป็นโหมดเนื้อเรื่องธรรมดานะฮะ ผมยังไม่รู้เลยว่าไม่แน่ใจเลยว่า Guild War มันจะเป็นยังไงวะเนี่ย เออ นี่ฮะเจอแล้ว โอ้โห บอสแมวเหมียวต้องเจอกับท่านี้ <laughs> อุ้ยเราสตันเลยนะผม ตายครับบอส <laughs> โดนผมดาบเดียวหาย อ้าวไม่ใช่ยังไม่ตายครับแปลงร่างครับ โอ้ย จะดัดหลบยังไงวะเนี่ย นี่ไง หลบได้ไม่ตลอดนะ เออ มี มี เหมือนมี cooldown ด้วย โอ้โห นี่ อย่างนี้น่าเล่นมากเนี่ย ถ้าเข้าไทยมีภาษาไทยก็แจ่มเลยนะ ไม่ต้องหนีครับ เพราะว่าแรกๆเราไม่ตายอยู่แล้ว โอ้โห ตัวธนูมาช่วยนะ โอเคเลย กราฟิกหนักแน่นจัดเต็ม ก็เล่นในโปรแกรมจำลองก็ช้าๆหน่อยนะ ไม่เป็นไร ใครไม่สะดวก พี ซี ก็อันนี้ได้อยู่นะ เดี๋ยวมันก็คง โหลดฉากโหลดอะไรเสร็จก็คงจะลื่นเองนะฮะ หรือไม่ก็ลองปรับกราฟิกลงมาหน่อยนะ ก็ถือว่า น่าเล่นมาก อันนี้ผมรอให้ดูเลยนะว่า LD PLAYER มันเล่นได้ ตรงนี้ก็ โหลดฉากนานหน่อยนะฮะ ก็ต้องรอ <laughs> สำหรับ คอเอ่อ ขอโปรแกรมจำลองทั้งทั้งหลายแหล่นะฮะ เฮ้ย เรียบร้อยแล้ว อ้าว นึกว่าจะเด้งออกไม่เด้งครับ มันบอก error ว่ะ เซิร์ฟสี่ มันบอก error ว่ะเฮ้ย แต่ก็เล่นได้อยู่นะ เห็นไหม เนี่ย ก็ได้อยู่นะ แต่มันบอกว่า error มันให้ไปไหนอะ <laughs> ให้ไปไหนวะ นี่มีโคงมี quest เลย นี่ฮีโร่เรานะผม มี summon ฮีโร่ อันนี้ยังไม่ปลดล็อกนะ สามารถปลดล็อกตัวละครได้นะ ใครจะเติมก็ได้ Codex Active ตึ๊ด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  แล้วก็ อันนี้อะไรอะ login วันแรกได้สัตว์เลี้ยงนะ ใช่ไหมใช่ เติมครั้งแรกก็มี Adventure Hero Artifact Summon นะ จดหมายยังไม่มีอะไรนะ จดหมาย Summon ก็ใช้ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นเหรียญเติมหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็ Summon แบบนี้ อันนี้ Summon สัตว์เลี้ยงนะ ต้องเล่นไปเรื่อยๆครับ อืม น่าต้องเล่นไปเรื่อยๆอีกนานนี่ แบบไหน แบบ Go Cash พี วี อี Mode เนี่ย Training Room ตอนนี้มีอยู่แค่นี้ อันนี้ Skip Mode พี วี อี อันนี้ พี วี พี แย่ง อ่า แย่งเหรียญกันเนี่ย อ่า เนี่ย น่าจะแย่งเหรียญแย่งอะไรกันนะผม แล้วก็ สู้กัน สี่ วี สี่ อันนี้นะฮะ ก็มีมินิกงมินิเกมนะให้เลือก โหเยอะนะเนี่ย เก็บเหรียญขโมยเหรียญตีกันอะไรก็มีนะครับผม อันนี้น่าสนุกนะฮะ ไอโหมดนี้ต้องศึกษานะ เออเหมือนบทเหมือน โหมดแบบ ชิงเหรียญนะฮะแบบ MOBA อะไรประมาณนี้ อ้าวไม่ไปไม่ได้วะ อ่านี่ก็ใส่ skill นะฮะ เฮ้ยทำไมมันติดอะไรวะ อ๋อ อ๋อนี่ไง ตีกล่องเหรียญ อ่าใครเก็บเหรียญมากกว่ากันชนะหรือเปล่านะโหมดนี้ มีเวลาอยู่นะ อ้าวแล้วเราจะข้ามไปยังไงเนี่ย <laughs> โอ้ มีออกของด้วยนะใช่ไหมนี่เอาอาวุธซื้อ artifact นะฮะ มีออกของด้วยนะฮะทุกคน อยากกับ MOBA นะฮะโหมดนี้ นี่ฮะ มีใส่ speed ใส่เลือดใส่นู่นใส่นี่นะฮะโอ้โห ไปไงต่อวะ มันก็สอนเราอะฮะทำตามที่มันสอนแล้วกันเนี่ยเนี่ยมันจะมี สอนนู่นสอนนี่มันให้ทำอะไรก็ทำไปเลยนะผมแล้วก็ มาแล้วครับคู่ต่อสู้เราเนี่ยนี่มันแบบสอนนะ แย่งเหรียญกันแล้วก็ห้ามหันกันเหมือน อาร์ วี ครับผม ออกอาวุธใส่ skill นะฮะ ให้เหนือกว่าศัตรูนะผม นี่สามารถซื้อนี่อีกสามร้อยได้ไหมซื้อป้องกันขวามืออีกได้ ซื้อนี่อีกได้นะฮะ แค่นี้เองนะผมไม่ยากเลยนะฮะ ก็ได้ลองเล่น gameplay จริงๆแล้ว โอ้เอาเรื่องว่ะ เหมือน อาร์ วี เลยนะฮะ นี่มีตัวใหม่ออกมาอีก นี่ออกกระบองเพิ่มครับขวามือ เอา Attack Speed เพิ่ม ออกนี่เพิ่มอีกนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ วันนี้ก็ลองให้ดูแล้ว LD Player เล่นได้ครับใช้เวลาโหลดนิดนึง ยังไงเจอใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม